เวลาเราเปิด hotspot อะ hotspot ส่วนบุคคลใช่ไหม
อ่าฮะ
อ๋อนี่พี่ต้องเปิดอันนี้ด้วยใช้งานร่วมกันให้มากที่สุด ถ้าไม่เปิดอ่ะเครื่องมันจะไม่เจอ
อ่าฮะ
อันนี้แล้วก็เปิดอันนี้ใช่ไหม
ครับ
เราก็มานี่ แล้วก็กดค้างไว้ กดค้างไว้เข้ามาใส่รหัสแค่ครั้งแรกนี้1 ถึง 8นะ ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวน่าจะขึ้นนี่
อ่าฮะ
โอเคมันจะเชื่อมอินเทอร์เน็ตจากเครื่องพี่เวลาพี่ขึ้นมาพี่ก็ทำอย่างนี้ พี่ไม่ต้องมาหาไม่ต้องหาเยอะพี่ลูดริมขวาลูดแถวๆเนี้ยลูดลงมาปุ๊บ
อือฮะ
แล้วพี่กดนี้ค้าง hotspot มันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้พี่สามารถกดตรงนี้ได้เลยพอพี่เปิดแล้วใช่ไหมครับสัญลักษณ์ Wi-Fi มันจะขึ้นตรงนี้แต่ถ้าบางทีอ่ะเปิดแล้วอ่ะแบบเครื่องเปิดอยู่พักหนึ่งแล้วพี่มาเปิด
อ่า
Wi-Fi อ่ะเครื่องมันจะยังไม่หาอัตโนมัติบางทีสัญลักษณ์มันยังไม่ขึ้นเหมือนเครื่องมันไม่เกาะ Wi-Fi ถ้าเครื่องไม่เกาะ Wi-Fi ให้พี่ทำอย่างนี้พี่ดึงลงมาปุ๊บแล้วพี่ก็กดอันนี้ค้างไว้ เดี๋ยวมันจะเข้ามาหน้านี้แล้วเดี๋ยวมันจะต่อเองเลย
อืม
โอเคเนาะนาฬิกา ขึ้นมาครั้งแรกบางทีอาจจะไม่ตรงไม่ต้องตั้งเดี๋ยวมันต่ออินเทอร์เน็ตเดี๋ยวมันตรงเอง
อ่า
วิธีการใช้งานมันคือ
Android อ่า
Android ในหน้าตาวิทยุติดรถไม่ต้องตกใจ นี่ครับเข้ามามีแอปอะไรให้เลือก Play Store ที่เราลงบัญชีไว้อะ
แอป
ก็พี่ก็สามารถโหลดโปรแกรมอะไรพวกนี้มาใช้ได้เลย ทีนี้ไอ้ที่สำคัญที่จะใช้กันก็คือ Map นะมีอย่างอ่ะ Google Map มีอย่างอ่ะ Google Map แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ Google Map บนนี้ผมแนะนำให้ใช้ Google Map บนโทรศัพท์ มันไวกว่าแล้วเวลาเราถ่างอ้าหุบง่ายกว่า
ง่ายกว่า
อย่างนี้มันกดยาก โอเคเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาตอนเนี้ย
ครับ
อาจจะช้านิดนึงคือเครื่องมันเพิ่งเริ่มใช้งาน มันจะช้านิดนึงมันจะเริ่ม โหลดไฟล์อะไรมาเก็บไว้ในเครื่องพอไฟล์ cache มันเยอะๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเร็วขึ้นมาเอง
อ่าก็เดี๋ยวผมไปต่อ Wi-Fi ที่บ้านก็ได้
ก็คือพูดง่ายพี่ใช้งานมันเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะใช้งานได้เองวิทยุ FM ใช้ได้อยู่นี่ กดเข้าไป
ก็สแกน
มี .75 ด้วยนี่
สแกนปุ๊บ
ใช่กดสแกนก็ได้แต่แม่งสแกนไม่ค่อยติด
อืม
เพิ่มเสียง ลดเสียง พอพี่กดอย่างนี้แล้วแบบช้าพี่ก็ลูดอย่างนี้เลยก็ได้ พันมืออยู่
อ่าฮะ
ถ้า สมมุติว่าจะฟัง FM แต่รำคาญหน้านี้หรือว่าจะไปเปิดดูแมปให้พี่กดรูปกลมๆวิทยุจะยังอยู่ได้ยินเสียงวิทยุไหม
อ่าฮะ
วิทยุจะไม่ดับแต่ถ้าสมมุติว่าพี่อยากจะปิดวิทยุ ให้พี่กดย้อนกลับ
อ่า
ย้อนกลับก็จะปิดวิทยุ ฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ได้ผมเห็นแฟลชไดรฟ์พี่อยู่นี่
อ่าฮะแต่
เดี๋ยวผมจะลองเสียบอยู่นี่ครับ
น่าจะใช้ไม่ได้อ่า อ่าฮะ
ไม่เป็นไรใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวลองก่อนอันนี้เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับสายผมส่วนมากผมจะใส่ไว้ในเกให้เดี๋ยวลองดูนะไม่รู้ว่าเล่นได้ไหม ไม่พบไฟล์เพลงผมว่ามันไม่อ่านแน่เลย ไม่เจอ ผมว่าอันนี้เสีย
อ่าใช่ผมก็ว่ามันน่าจะเสียอ่าฮะ
ผมว่ามันเสียไม่เป็นไร
ไม่ผมไม่ได้ใช้นานละ
วิธีการใช้งานเหมือนกันที่พี่กดเข้ามาในเนี้ย มันก็จะขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเครื่องเล่นเพลง เหมือนมันก็จะเหมือนกับ FM นั่นแหละ
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราล้างแอปก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง Apple CarPlay ดู ฮะเอาสายนะครับ ผมแนะนำว่าให้ต่อผ่านสายนะ มันจะเสถียรกว่า
อ่า
แล้วก็แบตมันจะไม่หมด
อ่า
โอเค นี่เราเสียบอันนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อน
อ่าฮะ
Apple CarPlay Enable Apple CarPlay เราต้องเข้ามาตั้งค่าในโทรศัพท์ด้วยนะครับจับคู่
อืม ถ้าเกิดผมใช้เครื่องอื่นก็
ไม่เป็นถ้าเครื่องอื่นก็ต้องกดใหม่
อ๋อ
คือ CarPlay อ่ะพี่เหมือนโทรศัพท์เราเลย
อ่า
โอเค นี่มาละ
อ่าฮะ
เนี่ย อันนี้คือ CarPlay
อือฮึ
ตอนเนี้ยทุกอย่างที่ใช้บนเนี้ย
ก็อยู่โทรศัพท์
มาจากโทรศัพท์พี่
อ่า
ไม่ได้อยู่บนเครื่องเลยทุกอย่างที่พี่ control บนเนี้ยอยู่บน
อ่าฮะ
มันคือบนโทรศัพท์พี่ พี่เปิด Google Map อันเนี้ยมันก็เหมือนเปิดจากโทรศัพท์พี่
ก็จะเร็วกว่า
ใช่ก็คือมันจะโหลด Google Map จากโทรศัพท์พี่เลยแล้วก็เนี่ยมันจะชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ด้วย
อ่าฮะ อ่า
เนี่ยมันจะมีแบบชาร์จเลยเนี่ยถ้าสายดีหน่อยก็จะโอเคหน่อย
อ่าฮะใช่ใช่ที่มันไม่ค่อยดีใช่
ไม่เป็นไรพี่แต่ก็ใช้งานได้
อ่า
แล้วก็เนี่ย ข้อเสียของการใช้ Apple CarPlay คือพี่จะดู YouTube บนนี้ไม่ได้
อ๋อ
พี่เวลาพี่จะดูพี่จะฟังเพลงผ่าน YouTube บนเนี้ย คือบนเนี้ยมันจะใช้ได้แต่พวกเนี้ยจุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ่า
ถ้าสมมุติพี่อยากจะเปิดฟังเพลงจาก YouTube พี่ต้องเปิด YouTube บนนี้ นี่นะอ่ะ ผมเปิดนะ
อ่าเอาเลย
ผมเปิดอย่างอื่นเดี๋ยวผมเปิดช่องผมดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ช่องผมเองลิขสิทธิ์ช่องผมไม่เป็นไร
อ่า <laughs>
เห็นไหม เสียงมาจากในรถ
อืม
ไม่ได้มาจากโทรศัพท์
อ่าฮะแต่มันไม่ขึ้นจอ
ไม่ขึ้นจอภาพมันจะไม่ขึ้น
อ๋อ
เนี่ยข้อเสียของการใช้ก็คือ ถ้าผมต้องการใช้ Apple CarPlay แล้วฟังเพลง ผมก็จะเปิดเพลงบนโทรศัพท์นี่แหละ
อ๋อ
แล้วผมก็จะดับ แล้วก็ฟังไปแล้วอันนี้เราก็จะเปิดแมปไป
แต่ถ้าเราจะเปิด YouTube ถ้าจะฟังก็ต้องดูที่ต้องเปิดที่นี่
ใช่อ่ะแล้วทีนี้ที่ผมบอกว่ามันวุ่นวายมันวุ่นวายตรงนี้ เดี๋ยวพี่ดูนะ ถ้าสมมุติว่าพี่จะกลับมาใช้ระบบเดิมเดี๋ยวผมปิดเสียงนี้ก่อน
อ่า
ถ้าสมมติพี่จะกลับมาใช้ระบบเดิมโดยที่ไม่ใช้ Apple CarPlay นะเราง่ายๆเราชักสายออกก่อน ชักสายออกปุ๊บเดี๋ยว CarPlay มันจะดับ มันต่อได้สองวิธีนะ ต่อได้ทั้ง เสียบสายแล้วก็ต่อได้ทั้งไอ้บลูทูธ
ว่าเสียบสายน่าจะดีกว่า
เสียบสายดีกว่าเพราะว่าเสียบสายอะแบตมันจะไม่หมด
อ่าฮะ
พอพี่ออกมาปุ๊บพี่เห็นสัญลักษณ์นี้ไหม อันเนี้
อ่า
ยมันเป็นสัญลักษณ์เหมือน hotspot เครื่อง
อ่า
hotspot เครื่องกับไอ้โทรศัพท์มันต่อกันอยู่
ครับ
พี่ต้องมาแก้หมดเลยคือพี่ก็ต้องมานี่แล้วก็ชักอันนี้ลงมา ปิดอันนี้ก่อน ปิด hotspot แล้วมาเปิด wireless LAN ต่อ มาเปิดอันนี้ เพื่อให้มันหา Wi-Fi จากในเครื่อง แล้วพี่ก็ต้องมา แชร์ Wi-Fi เหมือนเดิม
อ่า ใช่เพราะมันจะไปจับ Wi-Fi มาวุ่นวายอยู่
ใช่ เนี่ย พี่ต้องแชร์ Wi-Fi
อ่า
กล้องบันทึกนะครับพี่กดอันนี้เข้ามาดู ปัดซ้าย ปัดซ้าย High Definition อันนี้กล้องหน้า นะครับกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังตัวเดียวกันแล้วมันเป็นกล้องถอยด้วยพี่เหยียบเบรกแล้วใส่เกียร์ถอย เห็นไหม มันคือกล้องตัวเดียวกัน
อ่าฮะ
ดูเฉยๆอย่าไปเชื่อมัน
ใช่ใช่อ่า
ไม่ใช่แบบเฮ้ยแม่งแบบอะไรเงี้ยอะไรดูเฉยๆแล้วบางทีแบบคือเราติดมาอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่ามันสูงมันเตี้ยมันต้องลงไปข้างล่างเพราะตอนนี้รถเราสูงโอเค
ใช่ ว่า อ่า
ปลดไม่เป็นปลดไม่เป็นไรพี่ว่างละเกียร์ว่างละอันนี้มันอยู่ในหน้านี่ละหน้าจอหน้ากล้องละ
อ่า อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูวันนี้ วิธีการดูไฟล์ย้อนหลัง พี่กด playback มันจะมีให้พี่เลือกไฟล์เลยเนี่ย front camera rear camera ก็คือกล้องหน้ากับกล้องหลังแยกกัน ผมดูอันนี้
อ๋อ
เห็นไหมมาดูไฟล์วันนี้ได้ ผมเบาเสียงกัน เราดูไฟล์วันนี้ได้สมมุติตอนนี้ก็คือไฟล์ผมอธิบายให้พี่ฟังนี้ก่อน วิดีโอที่มันบันทึกเนี่ย มันจะไม่เต็มมันจะวนไปเรื่อยๆมันจะวนไปสมมุติว่ามันมีบันทึกได้10ไฟล์11ก็ลบ1
อ่าฮะ
12ลบ2ทีเนี้ยถ้าพี่สมมุติว่าไปเกิดเหตุแล้วพี่ต้องการจะเก็บไฟล์วิดีโอนั้นไว้อะพี่กดเข้ามาดูงี้ เสร็จแล้ว พี่แตะทีนึงพี่จะเห็นแม่กุญแจอยู่พี่กดแม่กุญแจ พอแม่กุญแจขึ้นล็อก successful ปุ๊บ ไฟล์นี้จะไม่ลบแล้วแต่ไฟล์นี้มันจะย้ายที่มาอยู่ตรงนี้ อยู่ในล็อก มันจะหายต่อเมื่อพี่กด format มันถึงจะหาย
กดลบเองก็ไม่ได้ด้วย
ลบเองถ้าเราไม่ย้ายมาเวลามันบันทึกซ้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะลบไฟล์เก่าถ้าเราไม่ย้ายมา
อ่าฮะ
ในล็อก
แต่ถ้าเกิดเราล็อกเสร็จแล้วเราจะลบที่ล็อก
ได้ก็พี่ก็ต้องมาลบในล็อก
เอาลบในล็อกได้
เนี่ยสมมติเรากดในล็อกพี่ก็ลบ เนี่ยพร้อมโย
อ่า
โอเค ลบแล้วก็ลบเลย
อ่า
หรือว่า format card กดอันนี้
อันนี้ใส่อ๋อใส่การ์ดให้ผมแล้วด้วย
การ์ดอยู่ในนี้
ใส่เลย
ก็คือราคาที่ผมแจ้งพี่มีการ์ดด้วยมีอะไรพร้อมเลย
ด้วย
พี่ทัชตรงกลางใช่ไหมพี่กด setting
อ่า
เสร็จแล้วก็ format
อ่า
yes แค่นี้มันจะ format หมดเลย
มันจะล็อกมาเลย
วิดีโอ
ไม่มีแล้ว
นาทีเดียวพอ
อ่า
วิดีโอ duration ก็คือ
เวลาที่มันจะ
เวลาบันทึกต่อหนึ่งไฟล์ผมแนะนำให้ใช้1นาทีเพราะว่าสมมุติมันมีปัญหา สมมุติว่าอยู่ดีๆรถอยู่ดีเกิดดับขึ้นมาแล้วจอมันดับไปเลย
อ่า
ไฟแทนที่จะว่าเสียแค่1นาทีย้อนหลังแม่งเสีย5นาทีเลย5นาทีพี่ขับรถได้ตั้งกี่โลแล้ว
อ่า
ใช่ป่ะไฟล์นั้นมันจะหายไปเลย
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่เพราะฉะนั้นแค่1นาทีพอ accident แค่1นาทีนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วครับพี่ มีอะไรถามไหม
อย่าง Netflix ผมก็เอา password มาใส่ได้
ได้ลองดูน่าจะไม่รู้ว่า run ได้ไหม
ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าผมไม่มีรหัสหรอกต้องให้ลูกแต่ไม่มาดูนี้หรอกฮะเออไม่เออ
ต้องลองดู ไม่ได้ดูหรอก จริงพี่คืออันที่สำคัญก็คือเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมกดบวกนี้ แล้วก็ YouTube ไว้
อ่าฮะ
แล้วก็เอาเดี๋ยวผมหากล้องให้ อ่ะกล้อง อ่ะอยู่สองอันแล้ว
อ๋อเวลาผมจะเล่นอ่า
กดตรงนี้เลย ได้ไม่ไปกดที่อื่น
มาเข้า
เรียบร้อยพี่